คนเราที่ปฏิบัติทุกคน,นนะ่นะะก็ต้องการหาจิตนั่นแหละความประสงค์คำว่าภาวนาวนาก็คือหาจิตนั่นเองใครจะภาวนาที่ไหนก็อเอาเถอะร้วนแต่าหาจิตเดียวกันทั้งนั้นจิตเป็นของมีอยู่แต่หากว่เราไม่รู้จักจิต มื่อไม่รู้จักจิตจักจิตไม่ได้ก็เรียกว่าพาวนาภานาไม่เป็นนั่งหลงงม,มงายอยู่บางคนนะ่ะภาวนามานานแสนนานไม่รู้เรื่องจิตของตนเย็นนะี้จาะอาธิบายซ้ำเรื่องจิตนี้อีกให้เข้าใจชัดเข้าไปอีก คำว่าจิตในที่นี้คือผู้คิดผู้นึกผู้ปรุงผู้แต่งอาการคิดนึกปรุงแต่งรัตพัททุกอย่างสัญญาอารมณ์ทัง้งปวงหมดอันนั้นเป็นตัวจิตอันนั้นเป็นอาการของจิตไม่ใช่ตัวจิต จิตนั้นก้าหากว่ามีแสดงอาการก็ไม่รู้ตัวของมันมันแสดงออกขึ้นเรื่องอาการไม่ค่อยรู้จกักจิตอย่างว่าตาเห็นรูปอันนั้นก็แสดงออกถึ็เรื่องอาการของจิตนอคกันมองดูรูปเห็นรูป แล้วปรุงแล้วแต่งได้ยินเสียงนันส่งออกไปแล้วก็ปรุงก็แต่งชอบบังไม่ชอบบังยินใลวลดโกรธพระธรรมลมทางฝวงหมดลวนแลแต่สแสดงอาการเขาจิด คนหาเรื่องจิตนี่แหละหานะัาหาหนาะแต่ไม่เห็นตัวจิตสักทีเห็นแต่อาการของ <c oughs> มันอาการของจิตันร้อยแปดพันเก้าสารพัดทุกอย่างที่ท่านว่า กิเลสันหาตันหา้อยแปะนีก็ออกไปจากอายตนาหกเมื่อจับอาการของจิตได้แล้วคือมันอายตนาหกการจางของจิตนั่นแหละถ้าไม่มีจิตอายตนาหกเขาใช้ไม่ได้ ตาหัวจมูเรียงกายเลยเปล่า่ดไม่มีประโยชน์มันต้องมีจิตใช้ก่อนสิเห็นั่้ยังว่าแสดงอาการแสดงตัวจิตนั่นเอะอันที่ตาเห็นรูปหูฟังเสียงอะไรต่างมันแสดงอาการของจิตทั้งนั้นพูดกันง่ายๆอย่างใกล้ๆจิตคือความ คือมันตีตัวมันทิกไหวมีอาการเคลื่อนไหวต่างๆนั่นคือตัวจิตใครจะภาวนาไงก็ภาวนาหาตัวจิตนี่แหละพุทโธก็ดีอาณาปาสติก็ดีแล้วลึกถึงพุทโธเอาไว้ที่จิต่น อันที่พูดกัอเอาไว้ที่จิตคือจิตนึกพุโทโธแล้วไปเอาจิตไปตรงนั้นอะ่ะเพื่อจะให้เห็นจิตเลยไปนึกตัวที่พุโทโธพุโทโธแล้วเข้าใจว่าอันนั้นเป็นตัวจิตก็ไม่ใช่จิตเหมือนกันถ้าหากจิตจริงๆจ,จังแล้วมันมีพู้นึกอย่าผู้พูดนึกพุโทโธนะ่ ตัวผู้นึกนั้นต่างหากไม่ใช่อาการผูร้อถเราเรียกว่าจิตหรือว่าอนาปานสติีกระตามสมาและหังก็ตามยุกน้อยพองน้อยอะไรก็ตามถึกคือต้องการให้จิตมาอยู่ในที่นั้นให้มารวมกันทีเดียว แล้วอาการที่รวมในที่เดียวนั้นย่ยไปถือว่ายุบหนอพ่องหนอหรือว่าสมาละังอะไรต่างอันนั้พูดนั้นไม่ใช่ตัวจิตเป็นสัญญาตั้งหาเพราะฉะนั้นอารมณ์ตั้งหาตัวจิตแท้ผู้คิดผู้นึกคือผู้รู้สึกกันเองมันเพิกถอนม่ดแต่ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ถืออะไรทั้งหมดแต่ความรู้สึกมีอยู่อันนั้นแหละตัวจิตถ้าหากว่ายังมีความรู้สึกอยู่ตลอดเวลาความรู้สึกอันนั้นอ่ะมันจะถอนเต็มหมดทุกสิ่งทุกอย่างที่ที่ที่เห็นว่าพุทโธก็ดีธรรมะหั่นก็ดี หรือยกหนอ่อพองหนอ่อหรืออนาปาสติอะไรต่างๆนะมันลืมของมันวางหมดมันมีแต่ความรู้สึกมันเลยกลายเป็นชำละกิเลสในตัวมันแค่มีอะไรหน่ะมีแต่พุทธมีแต่วความนึกมีความรู้สึกเฉยๆนึกคิดกับความรู้สึกมันต่างกันคิดนมก ความรู้สึกกันรู้สึกเฉยเฉยแต่ไม่คิดไม่นึกซึ่งหมายความว่ามีผู้ที่ว่ามีและมีอยู่มีความรู้สึกอยู่ไอ้ความคิดความนึกความปรุงมวาแต่งอันนั้นต่างหากมันหายไปจากความคิดความนึกอานนั้นยังเหลือแต่ความรู้สึกอันนั้นคยอตัวใจ,อ,นนวใจอันนั้นตัวจิต ทันเป็นจิต้าคานี้มันเหลือได้มันเหลือได้จิต้าคานี้เป็นใจ้วคานี้มันมีแต่ใจมันจะมีอะไรกิเลสโลภะโทสะโมหะม้นา,มานาทิฏฐิมันทิ้งหมดแล้วของมันนั้นมันเหลือได้ใจเดียวที่แท่หน่าเอกกะ,กะตาจิตในเอกกะ,กะตาลม มีอารมณ์อันเดียวมีอารมณ์ันเลิศอันเดียวแยกออกจากตาอารมณ์เกอกตาจิตกับไปจิตอันเลิศอันเดียวมันเลิศก่าสิงอะหวงมดมันจะไม่เลิศยังไงก็ลองคิดดูเถอะความคิดความปรุงความแต่งมันหายไปหมดแล้วมันยังเหลือแต่จิตอันเดียว มันจะไม่รลิศอย่างไรง้วใครทําได้บ้างลองคิดดูสิมีใครทําได้บ้างทํำอย่างไ้นั่นแหะเป็นยอดสิ่งที่เราปรารถนาภาวนาเราต้องการตรงนั้นเนี่ยอันนี้เรียกวิวธีหาจิตคือให้หาผู้ที่คิดนั่นแหละหาตัวจิตนั่นแหละ ผู้คิดไออาการไอ้การอาการ,าการของจิตนั่นแหละจิตที่คิดที่นึกกันนะ่ะที่ปรุงที่แต่งนั่นอันน้นเป็นอาการไันเป็นอาการของจิตเมื่อไม่ปรุงไม่แตง่งไม่คิดไม่นึกมีแได้ความรู้สึกเฉยนั่นเป็นอาการของจิตอันนั้นเป็นตัวจิตตัวจิตนั้นกลายเป็นใจใจคือตัวกลาง จึงเรียกว่าใจอะไรทั้งหมดทั้งของก,กลางกลงเรียกแกงนั้นน่ะใจมือใจเท่าแรงมดใจไห้ใจอะไรต่างๆของกลางกลางเรียกว่าใจคนที่ไม่คิดไม่นึกมันอยู่ที่เฉยกลางๆนั่นเรียกว่าใจหาตรงนั้นเห็นแล้ว ให้รักษาตัวน,นั้นไว้หากว่าจะมีคำถามมันมีประโยชน์อะไรใจที่ว่านี่มีประโยชน์ะไรคิดหรือใจนี่มีประโยชน์อะไรเทียบกันลองดูที่คิดนึกปรุงแต่งสรรพัทุกอย่างมากมายไม่หยุดมายัง ั้งกลางวันในกลางคืนตลอดทั้งชีวิตนอนหลับอยู่กันยังคิดนึกปรุงแต่งอยู่คือความฝันเราเห็นได้ชัดทีทเดียวความฝันนะอันนั้นนหะคนที่คุมนึกคุมปรุง,รงแตง่งเทียบกับอันที่ไม่คิดไม่นึกมีได้ความรู้สึกที่เฉยมันไกลกันสักเท่าไหร่นะ มันหยุดคือเรียกว่าเป็นหยุดหยุดหมุนสังหาราจักมันหยุดไปแล้วมันหยุดอยู่อันเดียวของมันมันจะมีประโยชน์ยังไงประโยชน์มหาอัศารคนเราถ้าหากเห็นจิตแล้วนะั้นคิดดีของ คิดชั่วก็ไม่คิดจิตหรือใจอตัวนั้นน่ะวันนี้คิดชั่วไม่คิดไปทําไมไม่ต้องคิดอ่ะมันอยู่เฉยๆส่อนโง่ที่คนเฉยไม่ใช่โง่ลองทําดูใครทําได้ยังไงทําโง่ยงนั้น,น,นใครทําได้มันมารับรองว่าไม่มีใครทําได้ง่ายๆหรอกโง่อย่างนั้น โง่อย่างอัศจรรย์พระพุทธเจ้าท่านสอนคนเาราฝึกหัดปฏิบัตินั้นตอนนี้เขาถึงขโง่ตรงนั้นแหละอันที่ฉลาดเฉลียวเฉียบแหลมทุกประการที่แหละเขาว่าเฉียบแหลมที่เรียกว่าฉลาดมันไม่หยุดสักที มันปรุงมันแต่งไปรอบด้านรอบปาะหาความสุขไม่ได้หาความสงบไม่ได้เลยเข้าถึงตองนั้นสงบจริงสุขจริงถ้าหาก็ตายจริงๆอาจังได้ขนาดนั้นดีทีเดียว ติดลูติดลานติดบ้านติดเรือนติดสลวก็ถุดังปวงหมดแต่ทิสัยของคนเรามันชอบติดถ้าม,มีเครื่องติดไม่สบายนู่นเลยมันไปนงอนอังการที่ไม่ติดนั้นอยู่เฉยๆยนิ่งเฉยเนี่ยไม่เคยทำเลยไม่เคยเป็นเลยพอเข้ามาถึงตรงนั้นเนี่ยไม่สบายอีกแล้ ติดอยู่กับลูกกับหลานติดอยู่กับการทำงานกับสิ่งสราพวัตถุรังปวงนั้นนั่นสบายสิ่งที่จะไปกับเราคือใจตรงนั้นอันที่ใจที่ว่าเฉยนะั่นแหละที่จะไปกับเราอันสิ่งสภาพวัตถุรังปงวงหมดที่ว่าน,น,นั้นที่ติดนั้นมันไม่มีไปกับเรา นี่แต่เราจะไปจิตทั้งนั้นนหะในโลกนี้มันทั้งเป็นอยู่อย่างนั้นถ้ามีเครื่องติตไม่ไม่มีเครื่องอยู่มันอยู่โดยการจิตอธิบา,ายเรื่องวิธีหาจิตโดยประการอย่างนี้แหละเอาละ เอาตั่งสมาธิภาวนากันฟังมากแล้วไม่ทำมันามาก็ไม่เป็นประโยชน์คือไม่เห็นชัดด้วยตนเองทำมากยิ่งกว่าฝังเป็นการดีอะไรนะลงดดวงพ่อตอนน่ะเรียนมากๆ สู้การก็ะทาไม่ได้การก็ะทามันดีกว่าคือมันประสบการ์ชกประการเหตุต่างๆขวงหมดมันเป็นของเห็นแจ้งไปจักใ,ใจให้ตือนการทำภาวนาสมาธิเหมือนกันฟังแล้วไม่กระทำเอาไว้ก่อนเธอเวลานั้นคือของเธอเวลานี้ก่อนเธอกทำ บางทีก,ก,กทท็กนรางขึ้นนี่ก่อนนล้ค่อยทำสมาทิกับพุ่งนี่ก่อนทำอะไรต่างๆอันนั้นมันหายไปแล้วคือทำตามบานที่เทสนาให้ฟังน,นั่นในขณะเทศในฟังก็ทำสมาธิภาวนาไปในตัวนั่นจะเป็นการดีมากการทำนั้นมันหลายอย่างที่เราทำตาม ข้อนาที่เราทําตามนาเทศนาในอย่างหนึง่งเข้าใจแต่ไม่แต่ไม่ลึกซึ้งถ้าหากว่าวางจะทอดธุระาการเทศนานะั้นเฉพาะจิตใจอย่างเดียวพิจารณาเฉพาะจิตใจเดียวเหตุชัดแต่ตนเองหินแจ้งประจากแด่ยตนเองอันนั้นเป็นการดีมาก ไม่ลืมเลยการที่จดจำนั้นมันลืมเป็นเหตุนั้นการที่จะภาวนาให้วางเสียก่อนวางการเทศนาก็วางเสียจดจำมันนั้นวางหมดอาทีนเทศมันเอาเฉพาะใจอันเดียวอันอย่างที่อธิบายฝัน มันจะเห็นชัดขึ้นมาเราองของอธิเทศนาหลายๆวันไม่ต้องเอาหมดเอาอันเดียวคำที่ว่าใจอันเดียวเท่านั้นถ้ามันลงถึงใจแล้วมันไม่ได้คิดว่าอาดีตอนาคตไม่ได้คิดว่าปริยัติตำรับตำรา,าโน่นีไม่ต้องคิด มันเห็นชัดขึ้นมาด้ยตนเองเลยน,นั้นการในการทำอย่างไรเนี่ยว่าทำถูกต้องแล้ว